ครับ
ใช้ฝาเขียวกับซันโว ฝาเขียวใส่ครึ่งขวด
ครับ
ค่ะซันโวใส่ขวดหนึ่งไปเลยต่อน้ำ1,000 ลิตร สะสมอาหารในใบค่ะก่อนที่เราจะราดสาร
ครับ
ก่อนที่เราจะทำสาร
อืม
ต้องให้ใบมันเข้มข้นใบเขียวเข้มเลยล่ะ เป็นมันขึ้นมาเลยแล้วต้องดูถ้าใบ
เหรอ
มันขึ้นสวยแบบว่าเข้ม7 วันถึง10 วันฉีดครั้งหนึ่งแต่ก่อนไม่งามไม่งามอย่างนี้ค่ะ ทีนี้มาฉีดอันนี้เขียวมันใบมันจะขึ้นมันเลยล่ะ
อ๋อเมื่อก่อนไม่งาม
ไม่งามเป็นมันจะออกเหลือง
ใบมันจะเป็นยังไง
มันจะเหมือนใบแก้ว อันนี้เปิดตาดอกก็คือฮิวพัด
ครับ
ค่ะสะสมใบก็คือออนซอนฝาเขียว
ครับ
ค่ะ ใช้ได้เลยเชื่อไว้ใจได้เลยค่ะ ไว้ใจได้เลย
อืม อันนี้ก็คือพูดจากความ
อันนี้พูดเรื่องจริง ไว้ใจได้เลยค่ะ คนทำสวนด้วยกันไม่โกหกค่ะ ไม่โกหกช่วยประหยัดเยอะเลย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ ใช้แค่ครึ่งขวด ต่อน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อเมื่อก่อนนี่ใช้
ใช่
ที่
เราต้องมี สะสมเกสรผสมเทียม อะไรพวกนี้แต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้นะมัน
อ๋อผสมเทียมเนี่ย ต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นอีก
ใช่พอดอกโรยติดเม็ด แล้วก็ฉีดฝาเขียวกับซันโว
ครับ
ยันเก็บได้เลยกับปุ๋ยที่เคยใช้ใช่
ใช้ไงก็ทางดินก็ใช้อย่างนั้น
สลับแค่ยาฆ่าแมลง ฝาเขียวเนี่ยยืนพื้นเลย
เลย ฉีดทั้งหมดทั้งพื้น
ใช่ ใช่ยืนพื้นเลยคำว่าดีมันจะสมบูรณ์มันจะสดใสมันไม่แดง
อ๋อ อ่ะ อ่ะ
ดอกมันจะออกขาวแล้วก็เขียวมันไม่แดง
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นี่ดูได้เลย
อ่า
ดีของคือดีของยาตัวนี้คือของไอฮิวพัทนี่ดอกมันไม่แดง เราสังเกตดูคนทำลำไยรู้เลยว่ามันเป็นยังไง